สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะพูดถึงลักษณะนิสัยของคนเกิดวันพุธกลางคืนหรือว่าวันราหูเนาะ ดาวประจำตัวนะคะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลข 8 ราหูนั่นเอง ปรัชญาทางโหราศาสตร์นะคะมีอยู่ว่ามัวเมาให้ทายราหูถูกสร้างจากผีขโมด 12 ตนนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะมีกำลังวันนะคะก็เป็นกำลัง 12 นะคะแล้วก็ราหูเนี่ยจะเป็นดาวธาตุลมก่อนที่จะฟังในส่วนของข้อดีข้อเสียตามลักษณะของวันเกิดนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดวงชีวาด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆเลยใครที่ยังไม่กดนะคะก็ช่วยอาจารย์วากดหน่อยนะก็อาจารย์วาทำคลิปอะค่ะก็จริงๆอะคือรู้นะคะว่าหลายๆคนค่ะก็แบบอ่านมาเยอะแล้วลักษณะนิสัยวันเกิดฟังมาเยอะแล้วนะก็ไม่เป็นไรก็ฟังไว้อีกหน่อย <laughs> เป็นอีกมุมความรู้หนึ่งนะคะมันอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นไม่ซ้ำก็ได้อะใครที่ชอบนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยความเชื่อเกี่ยวกับดวงดาวตัวเลขนะคะคุณก็ฟังไว้เนาะ เราก็จะได้รู้ในส่วนของลักษณะนิสัยของตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างเนาะว่ามีลักษณะนิสัยแบบไหนอะไรยังไงเราจะได้เข้าใจตัวเองและเข้าใจคนรอบตัวข้อดีค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมีปฏิภาณที่ดีมากนะคะคือเป็นคนที่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนนะคะคือรู้ทันหมดอะใครมาดีมาร้ายอะไรยังไงอะนะคะรู้ทันช่างตรวจสอบช่างจับผิดนะคะคือรู้อะ คือแบบสังเกตคนนี้ลักษณะนิสัยอะไรยังไง จับผิดแล้วก็ช่างสังเกตทุกระเบียดนิ้วเลยนะคะแบบสังเกตเก่งมากๆนะคะเป็นนักตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ยังหมายถึงคนที่ค่อนข้างแบบคาดการเก่งคาดคะเนเก่งล่วงรู้อนาคตคือประมาณว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์นะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนเนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็มีความท้าทายเป็นคนจริงจังกับชีวิตจริงจังกับการทำงานจริงจังกับการใช้ชีวิตจริงจังแทบจะทุกเรื่องเลยชอบความท้าทายกล้าที่จะลุยกล้าที่จะเสี่ยงนะคะเป็นคนกล้านะแต่ว่ามันจะขาดความรอบคอบซึ่งมันจะอยู่ในข้อเสียเนาะอะทีนี้ข้อดียังไม่จบค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาผลประโยชน์ได้ดีเช่นถ้าคุณทำงานในองค์กรคุณก็จะรักษาผลประโยชน์ให้องค์กรของคุณเนี่ยเป็นอย่างดีและถ้าคุณเป็นเจ้านายตัวเองคือเป็นเจ้าของธุรกิจเองคุณก็จะรักษาผลประโยชน์ของคุณเนี่ยดี มากๆ คือจะไม่ยอมให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้เลย นี่คือข้อดีแล้วก็จะเหมือนแบบ มีอำนาจในตัวเองอ่ะมีพลังบารมีบางอย่างนะคะมีความแบบดุดันอ่ะคนก็จะค่อนข้างเกรงใจยำเกรงในตัวคุณนะคะออกแนวลักษณะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้นำกลุ่ม ทีนี้ข้อเสียก็ต้องมีเนาะดาวทุกดวงมีข้อดีข้อเสียนั่นแหละก็คือคนทุกคนน่ะมันมีข้อดีข้อเสียเป็นไปตามลักษณะ นิสัยของดาวประจำตัวอย่างที่อาจารย์วาเนี่ยได้พูดไปข้อเสียนะคะของคนที่เกิดพุธกลางคืนคือเป็นคนที่หูเบานะเก่งนะฉลาดจับผิดนะแต่บางครั้งหูเบาเพราะคนรอบตัวคนใกล้ตัวคือ คนเกิดพุธกลางคืนนะคะค่อนข้างมีสังคมมีกลุ่มมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็บางครั้งบางทีค่ะคุณเนี่ย ไปมีพรรคพวกที่อาจจะแบบไม่ดีนะมีพรรคพวกแบบคบกับคนที่ไม่ดีค่ะแล้วแบบพอเขาพูดอะไรเป่าหูอะไรคุณก็จะเชื่อง่ายเพราะคุณเนี่ยจะเชื่อคนใกล้ตัวก่อนเลยเชื่อคนในกลุ่มก่อนเลยคือจะไม่เชื่อคนอื่นทางไกลอ่ะจะเชื่อคนใกล้ตัวแล้วถ้าคนใกล้ตัวคุณเป็นคนไม่ดีอ่ะคือคุณได้หลงเชื่อไปแล้วหัวปักหัวปั๊มคือรักเชื่อคือชอบคือศรัทธาไปแล้วอะค่ะมันก็ดึงตัวเองกลับมาค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าอะไรราหูคือเทพเจ้าแห่งความมัวเมาแล้วก็ลุ่มหลงค่ะพอคุณได้ลุ่มหลงอะไรมันก็จะไปแบบสุดโต่งเลยอะคือหลงแล้วอะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคบคนถูกไหมคุณต้องเลือกที่จะคบคนถ้าคุณคบคนไม่ดีนักเลงอันธพาลค่ะก็จะดึงคุณเนี่ยไปในทางที่แบบเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายหนักเหมือนกันนะถูกหลอกจากคนใกล้ตัวใกล้ชิดนี่แหละคนอื่นน่ะไม่ได้มาหลอกคุณหรอกไม่ได้มากินคุณหรอกนะแต่คนใกล้ตัวนี่แหละที่จะหลอกคุณนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างบ้าอำนาจนะคือมีอำนาจแต่ก็บ้าอำนาจเกินไปใช้อำนาจในทางที่ผิดค่อนข้างเผด็จการชอบออกคำสั่งนะคะก็อาจจะทำให้คน ใกล้ตัวลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบริวารอาจจะไม่ชอบคุณได้ในวันหนึ่งถ้าคุณหลงในอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจในทางที่ผิดเกินไปเผด็จการเกินไปคุณต้องมีทั้งพระเดชพระคุณไม่ใช่แบบจะใช้เดชอำนาจอย่างเดียวต้องมีพระคุณด้วยโอเคอ่ะทีนี้เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิดอ่ะราหูธาตุลมเนาะก็ค่อนข้างที่จะไร้เหตุผลพอสมควรนะคะคือเอาแต่ใจ นะใช้อารมณ์เป็นใหญ่บางครั้งบางทีหงุดหงิดหรืออารมณ์แปรปรวนโดยแบบคือใช้อารมณ์ตัวเองอะไม่มีเหตุผลอะนี่คือข้อเสียที่หนักมากๆเลยนะอีกข้อเสียหนึ่งแล้วกันก็จะเสียในเรื่องของชอบการพนันมัวเมาอบายมุขกินเที่ยวเที่ยวกลางคืนนี่คือชอบมากสุรานะคะการพนันทุกชนิดราหูก็ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ชีวิตแบบเต็มที่มากคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยเต็มที่กับชีวิตมากงานก็แบบจริงจังเรื่องเที่ยวก็เที่ยวแบบจริงจัง <laughs> ดังนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นข้อเสียแหละเนาะการที่เราเนี่ยไปลุ่มหลงในอบายมุขในความมึนเมาเที่ยวกลางคืนเยอะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะมักจะเป็นภูมิแพ้นะคะแพ้อาหารแพ้อากาศคือแพ้ต่างๆอ่ะเป็นภูมิแพ้แล้วก็อาหารเป็นพิษนะคะดังนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินนะให้ดีกินอาหารให้ถูกสุขอนามัยกินอาหารให้มันสะอาดคือต้องดูแลเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นพิเศษเลยแล้วก็หมายถึงการจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะและโรคพิษสุราเรื้อรังคือกินเหล้าหนักเมาหนักคือเต็มที่มากกับการเที่ยวความเมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพิษสุราเรื้อรังณวันนี้ค่ะคุณรู้แล้วคุณฟังแล้วเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่าข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรคุณก็พยายามดึงข้อดีออกมาใช้แล้วกันค่ะข้อเสียก็อย่าไปใช้ด้านมืดด้านไม่ดีของมันนะคะก็ดึงแต่ข้อดีๆเนี่ยออกมาใช้นะคะจริงๆเนี่ยอาจารย์วามองว่าหลายคนก็น่าจะรู้นะคนเราค่ะน่าจะรู้อยู่แล้วอะว่าตัวเองอะมีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรอยู่ที่ว่าคุณจะขจัดมันได้ไหมอะคุณจะขจัดข้อเสียมันออกไปได้หรือเปล่าหรือคุณจะให้อารมณ์ครอบงำนะคะคุณต้องเรียกว่าลดทิฐินะใช่ป่ะแล้วก็พยายามที่จะมีสติให้มากรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็เลือกแต่สิ่งดีๆใช้แต่สิ่งดีๆเนาะก็พยายามค่ะคนเรามันก็จะมีด้านดีด้านเสียใช่ไหมด้านขาวด้านมืดนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกดึงด้านไหนออกมาใช้ได้มากกว่ากันให้ความรู้ไว้ประมาณนี้แล้วกันค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะไม่มากก็น้อยแหละนะคะจริงๆเนี่ยความหมายหรืออะไรถ้าละเอียดอีกอ่ะมันก็ต้องมีมากกว่านี้เพราะว่าตามในส่วนของแบบหลักทักษะนะคะมันก็จะมีไปอีกนะคือความละเอียดไปอีกอ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แหละนะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์วาด้วยนะขอบคุณมากใครที่กดแล้วนะ แล้วก็มันจะมีช่องทางการติดตามอาจารย์วาค่ะคือทาง IG แล้วก็ทาง เพจ Facebook อะนะคะก็ไปติดตามกันได้อาจารย์วาก็ลงในส่วนของคำพยากรณ์เรื่อยๆนะคะทาง IG แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะแล้วก็ใครที่อยากที่จะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ชีวาอาจารย์วาเสียใจมากเลยบางคนเนี่ยทักมาแบบอยู่ๆก็มาแบบเอ้ยจะดูดวงฟรีอะคือคุณต้องเข้าใจว่านักโหราศาสตร์นะคะก็คือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะเป็นอาชีพที่ปรึกษาค่ะเนาะดังนั้นคุณก็ต้องให้เกียรติวิชาความรู้อาจารย์วาด้วยไม่ใช่แบบเฮ้ยมาขอดูฟรีคืออาจารย์วารู้สึกว่าไม่ให้เกียรติในองค์ความรู้ในวิชาอาชีพในอา ในวิชาโหราศาสตร์ไทยเลยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะมันคือการแนะนำชีวิตคนคนหนึ่งใช่ปะดังนั้นอ่ะคุณต้องให้เกียรติแน่นอนว่ามันเป็นอาชีพด้วยมันก็ต้องมีการที่จะต้องให้ค่าครูอยู่แล้วอ่ะเป็นที่ปรึกษาค่ะใช่ไหม อยู่ๆคุณมาขอฟรีเลยไม่ได้นะคะรู้สึกว่าไม่เคารพแล้วก็ไม่มีมารยาทนะจันวาก็ต้องพูดกันตามตรงนะคะคือคุณต้องคิดให้ดีก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะ นะก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ